สวัสดีครับ สบายดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมา reaction เพลงนะครับ เป็นเพลงที่น้องซินนาโซน SVP ได้ขอเข้ามานะครับ เป็นเพลงนะครับที่น้องบอกว่าเพลงเนี่ยเป็นเพลงใหม่ล่าสุด น้องๆทีมงานจากลาวเนี่ยทำกันเองนะครับน่าสนใจทีเดียว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเราไปฟังเพลงนี้กันเลยนะครับ เพลงมีชื่อเพลงว่าเคยผูกพันนะครับ Love Camera นะครับMoriginal นะครับเคยผูกพันนะครับ SD Studio นะครับ PROD.ESAN AMBIAN ผมไม่มั่นใจผมอ่านภาษาอังกฤษถูกไหมนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเราไปฟังกันเลยว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ยอดวิวตอนนี้อยู่ที่ 4,989 ครั้งแล้วนะครับ เพลงนี้โอเค ไปฟังกันเลย
ในคืนที่แสงไฟสวยงาม
เสียงเพราะ
ในคืนที่คอยหลับตา
ตาลง
คอยยังคงคิดถึง
ถึง
ในวันที่เฮาได้เดิน
เดิ น
ร่วมทาง
ทาง
อายอุ่นของแดดตอนเช้า อ้อมกอดที่เฮาเคยสัมพันธ์ จูบที่แสนอ่อนหวานเกินจินตนาการที่เฮาเคยสัมพันธ์ อยู่อย่างนี้มาตลอด ถึงเวลาจะผ่านไป ตอนที่เฮามี ตอนที่เฮานั้นได้เดินร่วมทางตอนที่เจ้านั้นจับมือค่อยย่าง ยังบ่เลือนลางยังบ่จางหายไป ตอนที่เฮามี ตอนที่เฮานั้นเคยมีกันและกัน ตอนที่เฮานั้นมีความผูกพันที่ยิ่งใหญ่
ถ่ายรูปให้แฟน
ยังบ่ไปไสยังคงอยู่บ่อนเก่าที่เฮาเคยผูกพัน เวลาที่สายลมพัดมา จันทราคืนนี้เหงาจับใจ กล่องของขวัญกล่องนั้น คอยยังเก็บมันเอาไว้ตลอดมา เก็บมันไว้มาตลอด ถึงเวลาจะผ่านไป No no ตอนที่เฮามี ตอนที่เฮานั้นได้เดินร่วมทาง ตอนที่เจ้านั้นจับมือค่อย ยังบ่เลือนลางยังบ่จางหายไป ตอนที่เฮามี ตอนที่เฮานั้นเคยมีกันและกัน
น่าจะเป็นกล้องฟิล์มนะครับ
ตอนที่เฮานั้นมีความผูกพันที่ยิ่งใหญ่
6 เดือนที่แล้ว
ยังบ่ไปไสยังคงอยู่บ่อนเก่าที่เฮาเคยผูกพัน ตอนที่เฮามี ตอนที่เฮานั้นได้เดินร่วมทาง
ฉีดน้ำใส่แฟน
ตอนที่เจ้านั้นจับมือค่อย ตอนนั้นเคยจับมือ ยังบ่เลือนลางยังบ่จางหายไป ตอนที่เฮามี ตอนที่เฮานั้นเคยมีกันและกัน ตอนที่เฮานั้นมีความผูกพันที่ยิ่งใหญ่ ยังบ่ไปไสยังคงอยู่บ่อนเก่าที่เฮาเคยผูกพัน
เคยผูกพันนะครับเพลงนี้ก็น้องบอกว่าทำเองนะครับ SD Studio นะครับ โอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับนี่น่าจะเป็นเพลงที่2ที่ผม reaction นะครับเพลงนั้นน่า
ตอนที่เฮามี
จะเกี่ยวกับ เพื่อนนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ตอนที่เฮานั้นได้
โอ
เดิ้ น
ทีมงานสุดยอดครับ
ร่วมทางตอนที่เจ้านั้นจับมือ
ผมไม่รู้ว่าน้องๆที่ทำเพลงนี้นี่เรียนนิเทศหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
นั้นเคยจับ
เรียกว่านิเทศศาสตร์นะครับ ที่ประเทศไทยก็คือ เกี่ยวกับเรื่องของทีวีโทรทัศน์นะครับผมไม่มั่นใจนะว่าใช้คำนี้ถูกไหมนะครับ แต่ว่าดูลักษณะแล้วน้องก็ยังเป็นคนที่หน้าตายังแบบวัยรุ่นกันอยู่เลยนะครับ ไม่ว่าเป็นช่างภาพนะครับ หรือว่าผู้กำกับแล้วก็นักแสดงอะไรอย่างนี้นะครับ เพลงเนื้อหาดีเลยนะครับ ก็คือ เคยผูกพันน่าจะเลิกกันไป แต่ว่าก็ยังมีสิ่งดีให้กันนะครับ มองเห็นภาพเก่าๆแล้วก็ย้อนคืนถึงวัน ที่ผ่านมานะครับ โดยการที่มีกล้องนะครับ ถ่ายรูปเป็นสื่อกลางนะครับ โอเค ชอบก็กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สบายดี สวัสดีครับ